อ๋อครับผม บ่าวอีสานได้มาเบิ่งหน้าพอ มาเบิ่งสวนป่าไผ่เนาะพอเนาะ
พอ พอตัด ตัดออกปุ๊บทีนี้มันก็เข้าจะขึ้นใหม่สวยเลยทีนี้
สวนไผ่ นี่พอจุดเริ่มต้นไผ่ที่พอปลูกชุดหมดนี้นั่นมันพอครับ
ครับ ไปนู่นเลย
ไผ่
ครับ
ว่าแต่พอปลูกไผ่หลายชนิดพอปลูกไผ่กิมซุ่งอย่างเดียวเนาะ
ครับ
ไผ่ตงลืมแล้งกันแหละ
นี่ปลูกแต่นี่อย่างเดียว
โอ้
เอามาปลูก
อันนี้สิขยายมาให้เราพอนี่พอนี่ข้างหลังนี่
ครับอันอันนี้จะใส่กล้วยรอบนี้แหละครับก็เลยทำไม่ทัน
โอ้ใส่กล้วยรอบนี้เลยอ๋อครับผม
ก็จะใส่อย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ยครับ
โอ้
รอบหน้า
เอ้ยพอ
ครับ
ไอ้อ้วนนี่นี่ต้นไม้นี่มันสิตายเองมันเป็นพอนี่
ก็ตายครับถูกน้ำมันก็ตาย
อ๋อนี่มันก็ตายละ
ครับ
ต้นไอ้ทั่วผ้านี่นะ
ครับ
ได้เก็บเม็ดเก็บหยังมันพอ
ก็ ยังไม่ได้เก็บเลยพัน
ครับ
ก็อันนี้สุกก็เก็บบ้างเก็บปีที่แล้วเก็บปีนี้เก็บไม่ทัน ยังไงก็ต้องได้กินเลย
โอ้ไผ่งามนะพอเนาะ
เนี่ยปลูกได้สี่ห้าเดือนดู
พ่อครับอันนี้ท่อน้ำมันคือท่อหยังพอครับนี่
ท่อน้ำครับน้ำต่อไปหมดแล้วครับ
ท่ออ๋อท่อท่อใหญ่ท่อท่อ
ต่อน้ำดินเกี่ยวข้าง
แล้วให้น้ำจะได้นี่เวลาหนาแรงไหม
น้ำแรกเอาน้ำใช้ครับ
อันสูบใส่จะไหนพอนี่สูบ
ก็มีใส่หัวเปิด รดน้ำอะไรนะ
อ๋อไอ้อันนี้ท่อใหญ่นะ
ครับ
ท่อใหญ่ท่อหู้บ่
มีน้ำสูบอยู่สระนั่นน่ะปล่อย
อ๋อเอาใส่รถใส่รถมาหดเลยนะพอนะ
ไม่
อ๋อ
ก็ต่อนี่แหละครับ
ฝังดินบ่คือจะได
ไปฟังดินไปเงี้ยยาวไป
อ๋อ
ก็ไม่ได้ฟังแล้วก็มันก็กบเองมัน
ครับ นี่นอกำลังขึ้นนะพอเนาะโอ้
ครับ
โอ้งามนะพอเนาะไผ่พอ กำลังขึ้นเนาะ
อันนี้ต้นกล้วยใหม่เนี่ยผมแบบเอามาแปะๆผมเอารถ ดันติดไว้ที่ว่าก็เกิดอยู่แล้ว
พ่อครับ กล้วยกล้วยอีหยัง
กล้วยน้ำว้าหรอก
กล้วยน้ำว้าน่ะนะ
ครับ กล้วยน้ำว้าร้อยห้าร้อยเนี่ย
อ๋อนี่บ่พอพอใส่บางตัวนี้บ่ อันนี้ไหม
นี่อันนี้ใส่ประตูน้ำเปิดไปเปิดโตหัวก๊ก รถ
ใส่สายยางฮัดใส่สายยางรถบ่
ก็ใส่ยางมั่งใส่โทได้ก็ได้ยังก็ยังไม่ได้รถตอนนี้ครับ
อ๋อ
ฝนตกแล้ว
อันนี้บ่พอที่ว่าปลูกใหม่
ครับใส่ก็ดันติดดิ เกิดแต่ตรงนั้นใส่
ครับ ไผ่นี่งามเนาะพอเนาะต้นใดงามก็งามเนาะกล้วยไหมอื้อ กล้วยไหม
โอ้ย ตัวเยอะแยะเลยเอ้นี่มันอ่ะ
โอ้ครับผม งามเนาะพอเนาะอือ งามครับเครือก็งามเนาะพอเนาะ
นี่ก็ตัดต้นตัดต้นแก่นี่ออกหมดมันจะออกดอกใหญ่
อ๋ออันนี้พระท่านได้แต่งกิ่งบ่
ตอนนั้นยังไม่ลองรู้ว่าวัวก็กินบ้างอะไรบ้างตายบ้าง
อ๋อมันมีตายนำ
ครับ วัวมันมาดึง ตายไปจริงอ่ะ
อ๋อ เอา ผู้ใดมานั่น
มันมาตัด
มารับพอนะ มารับพอบ่
ครับ กล้วยมันก็เริ่มแก่เริ่มสุกเลยแหละตอน
อ๋อ
มันก็ลมไปเยอะกันตอนลมมันแรงมันเอ็นจนหมดอ่ะมันก็คืนมาคืนได้นะลมนี้
อ๋อครับ
เนี่ยป่าสานี่มีทุกชนิด
ใส่
เนี่ยสายใหญ่เนี่ย
สาธรรมชาติมันมาแต่ไส
ครับ มันมันอยู่นะมันตอนฝนตกโอ้
ธรรมชาติเด้อบ่นั่น
ครับ
เอาพอเอาได้บ่พอเอากินได้บ่
เนี่ย แล้ว ที่ที่กระถึงนู่นถึงทางรถไฟเลย
ของไผ
ของเฮียนี่นะ
บ่ที่ฟังข้างนอกกันไหม
ครับ
ของเพิ่นกันบ่
ครับ ถึงทางรถไฟ
สาเนี่ยมันสาเก่าตัวนั้น
ครับสระเก่าของเจ้าของเก่า
ปลาหลายคือที่ซั่น
ครับ ฮะ
รถติดลมบ่
เนี่ย
อันนี้กล้วยอิหยังมันหักตัวนี้
กล้วยเริ่มแก่แล้วครับ มันวาง ครับ นี่นั่งข้างหน้าเลย
ครับ
นี่หมด
อันนี้พอสิออกไปบ่ออกไปออกไปเล่นบ่นี่
ครับไปขึ้นขึ้นข้างหน้าเลย
ไปขึ้นเบิ่งขึ้นไปนะขึ้นไปนำ
ไม่ขึ้นข้างหน้าเลย
ขึ้นเบิ่งเทิงๆเลย
ไป
เพิ่มเด้อเพิ่มเด้อ อ่าขึ้นไปนำเลยอย่าเพิ่มเด้อซ่าๆเด้อซ่าๆแล่นแล่นซ่าๆเด้ออย่าแล่นเร็วเด้อ นี่แล่นซ่าๆ
ก่อนรู้เรื่องสิ
ซ่าๆเด้อเบิ่งกล้วยไปนำไหม
เบาดิ
เบาๆเบาๆเบา มันติดลมบ่
รอติ๊ก
อ่าให้เป็นให้เหยียบนำนี่
รอติ๊กแต๊ก ไปกินถ่าย
ฮะ
ไป
ซ่าๆเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเตะ ครับ
ส่งเบิ่งไปเรื่อยวิวเนาะโอ้บรรยากาศสุดยอดเลย กล้วยงามเนาะพ่อ
ลมนี่เริ่มแก่นี่นี่
อืมกล้วยเริ่มแก่ละ
ครับ
งามเนาะเออ
นอนเยอะแถวนี้ไอ้มันออก
อันนี้อันนี้กล้วยยังนี่ครับเนี่ย
อันนี้กล้วยเป็กกล้วยกล้วยไข่กล้วยน้ำ
อ่ะ กล้วยไข่บ่ อ๋อ
น้ำหอมเขียวอะไรเลยเนี่ย แถวนี้ทั้งหมด
เออ
น้ำอยู่
อันนี้อีหยังทอหยัง
ไอ้นี่บ่อน้ำครับที่ปั๊มที่นู่นมาครับ
ไอ้ไอ้นี่สิเฮ็ดอีหยังนั่นน่ะ
กักไว้แล้วก็เอาน้ำไว้รดของเนี่ยครับ
นั่นน่ะ อันนี้บ่อันนี้อันนี้สิเฮ็ดสวนเกษตรบ่นี่นั่นน่ะ
อันนี้จะปลูก อย่างอื่นนี่ครับครับปลูกเป็นนั่นปลูกมะละกอปลูกมะนาวอะไรเนี่ยครับ
ปลูกกล้วยบ่ ผสมผสานกันบ่
ครับ
อ๋อ
ปลูกมาแล้วแต่ยัง
อันนี้ก็ปลูกตามแนวนี้เนาะกล้วยเนาะ
ครับ ก็มะละกอที่นี่
อ๋อครับ มะละกอนี่เป็นหยังนี่ถึงน้ำบ่มันเน่าตัวนี้
อันนี้แกไม่ใช่แกใส่ปุ๋ยหมักอะ
อ๋อใส่หลายโพดบ่
เสียเลย ใส่หลายพวกไม่ใส่หลาย
อ๋อครับ
แกมาใส่เอง เนี่ยที่ผมอยู่ตรงนี้แหละครับ
อ๋อ อันนี้อิหยังพอนี่
นี่นอกล้วยเดี๋ยวเอามาบัง
อ๋อ นี่เนาะพอเนาะตามแนวนี้ได้เนาะ
ยัง ครับ
นี่นะอู้ นี่พอนี่งามเนาะ
นะ
เห็นไหม
ตัดออกตัด
อันนี้ร่องนี่พอที่ปลูกเฮ็ดตอนไหนนี่ที่ปลูกตอนไหน
นี่แต่ นานเอานี่แหละครับ
โอ้กล้วย
หนาวนี่ทำ เช่นว่ากล้วยเนี่ยกินไม่หมดหรอกครับ
โอ้
หน่อมงหน่อไม้เนี่ยก็เต็มหมดเนี่ยไผ่ก็เต็มเนี่ยออกไปเต็มหมดแล้วครับ
โอ้ปลูกตามแนวนี้เลยเนาะ ครับผม ปลูกคนละข้างเด้อเนาะ
ครับ ผมจะไปเรียกไปตามไปดูนานู้นที่
อ๋อบ่
อย่างนี้ หลายที่
โอ้
นี่แต่รอบหมดนะโอ้ไม่ใช่น้อยนะนี่
<laughs> อันนี้อันนี้ทั้งกระแทกนี่ปลูกไปแล้วเนาะมันหน่อยเนาะ
ปลูกได้ครับแต่ไม่ปลูกไว้เดินก่อน
อ๋อ
ปลูกเยอะ
โอ้สุดยอดเลยเนาะพ่อ โอ้
เดี๋ยวจะใส่กล้วยรอบข้างให้หมดรอบอยู่ครับ
อ๋อครับ
ทำไม่ทันคนเดียว
โอ้เนาะอุ้ย
ตอนนี้ ตอนนี้มีสามคนนึงสบายแล้ว
ครับ
ช่วยกัน
อันนี้หน่อกล้วย ไข่ครับ ผมเอามาให้เบิ่งจักหน่อยครับผมเดี๋ยวผมเบิ่งอีกจักหน่อยครับ พอดี ที่รายละเอียดเดี๋ยวผมสิเบิ่งว่า ปลูกเป็นจั่งใดครับผม ครับ ปลูกตามแนวนี้เลยครับพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ มีที่มีทางหลายๆนี่ปลูกตามแนวนี้ครับ บ่ต้องย้านเสียที่เสียทางดอกครับ เสียทางใหญ่พวกเราสิได้สะดวก เราสิได้สบาย ขนของขนหยังมาเก็บผลผลิตก็จอดเก็บเลยง่ายดีครับ บ่ต้องย้านเสียที่ ตะไคร้ก็ปลูกตามแนวนี้เลยครับผม กล้วยก็ปลูกตามแนวนี้เลย ปลูกคนละฝั่งเลยกับไผ่ไผ่ตงไผ่กิมซุงนั่นแหละไผ่ตงลืมแล้ง บรรยากาศทางข้างก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับผมบรรยากาศบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ นี่ครับ ตามนี้เลยครับผม อันนี้สวยงามมากครับผม อันนี้เป็นไผ่ครับ นี่ครับผมไผ่ปลูกปลูกประมาณสามสามเมตรครับ ไผ่ส่งครับผมไผ่หาเดือน นอ นอก็ออกตัวนี้ครับให้เบิ่งนอไกลๆเลยอ่ะ นี่ครับนอนอไผ่ ไผ่ ไผ่หาเดือนครับผม ให้เบิ่งครับ ปลูกแบบธรรมชาติเกื้อกูลครับผมหญ้าก็ตัดเอาครับ แล้วก็เวลาก็ตัดแต่งกิ่งครับผม ปลูกตามนี่แหละครับผมผมสิมาบอกครับ กว้างประมาณ ประมาณห้าเมตรครับผมไล่ทางมานี่ แล้วก็ไผ่ครับเออเฮ็ดเป็นไร่ลงไปครับฝั่งนี้สิปลูกไผ่ ฝั่งนี้สิปลูกกล้วยน้ำว้า ปากช่องห้าศูนย์ ปากช่องนี่สิปลูกห่างแหน่จักหน่อยปลูกประมาณ สี่คูณสี่ครับผมนี่ ระยะแถวครับปลูกสี่คูณสี่ แต่ว่ากล้วยงามแรงแตกกอดีครับครับ นี่ครับ นี่ครับงามคักเลย ไผ่กำลังขึ้นครับผมไผ่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งใกล้ๆจักหน่อย นี่ครับไผ่ เวลานั้นก็ต้องตัดออกครับผมถ้ามันยาวแรงเขาตัดตัดนี่ออกเลยนี่ตัดปลายนี่ออก ครับ นี่ครับ ปลูกแบบนี้ก็ดีคือกันครับผมขุด เฮ็ดเป็นทางปลูกปลูกในนี้ ครับผม หมายถึงว่าบ่ต้องแบบว่าไอ้ที่ว่างเราก็เฮ็ดนาเฮ็ดหยังไปครับ น้ำนี่เพิ่นสิบ่ให้น้ำเข้ามาเลยครับน้ำสารเคมีน้ำปุ๋ยน้ำหยังนี่เพิ่นสิบ่ให้น้ำเข้ามาข้างในได้เลยครับ เพิ่นกั้นไว้เลยครับ เพิ่นบ่ให้น้ำเลยเพิ่นให้แต่น้ำอยู่ภายในครับ เพราะว่าเป็นนาเป็น ไผ่อินทรีย์ แล้วก็กล้วยอินทรีย์ครับ นี่ครับผม นี่ครับนี่ยาวก็ตัดออกครับผม ครับเอ้ยเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องครับผม เอาฝากพ่อแม่พี่น้องให้เห็นให้เบิ่งนำกันครับผม ผู้ใดมีที่ทางหลายๆก็ ลองมาเฮ็ดเบิ่งครับผม สวนนี่ก็บ่ได้อยู่บ่ไกลบ่ไกลครับผมก็อยู่นี่เองครับผมก็อยู่เลาะๆเมืองนี่ครับผมอยู่เลาะๆแถวโฮมโปรนี่แถว ไอ้ ใกล้ๆกับโรบินสันจังหวัดสุรินทร์เราครับ สวนนี่ครับผม สวนนี่อยู่เขต ตำบลสลักไดครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ของเราครับ นี่ครับผม ไผ่ บรรยากาศสุดยอดแรงครับผมบรรยากาศ ครับ ไผ่ก็สิปลูกตามแนวนี้เบิดเลยครับจนทั่วนาเลย จนทั่วบริเวณนี่เจ็ดสิบแปดสิบไร่นี่ ไผ่นี่สิอยู่ตามนี้เบิดเลย อยู่ตามแนวครับ ไผ่สิอยู่ฝั่งข้างข้างนี้กล้วยสิอยู่ฝั่งข้างนี้ กล้วยนี่ประมาณเป็น เป็นพันต้นครับเป็นพันเลยครับผมไผ่ก็ประมาณเป็นพันคือกัน ปลูกตามแนวนี่ครับปลูกแต่ว่าไผ่สิปลูกถี่แหน่ปลูกถี่จักหน่อย ปลูกถี่กว่ากล้วยอยู่ แต่ว่าอาศัยว่าตัดแต่งกิ่งตัดออกเรื่อยๆครับผมตัดออก สิได้ไว้หน่อใหญ่ถ้าแม่นว่าเราตัดออกเรื่อยๆเราแต่งกิ่งเราหยังนี่ เราอันนี้เรื่อยๆครับผมเราเราก็สิได้หน่อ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 ไผ่ที่มีขนาดใหญ่ครับ ตามไอ้ตำราตามสูตรที่ผมเคยไปศึกษาเบิ่งมาครับ ไอ้หน่อเขาสิใหญ่แล้วก็อุดมสมบูรณ์ครับผม ตัดถ้าตัวใดยาวออกตัดออกตัดออกให้มันเหลืออยู่จั่งซี้ครับไปเรื่อยครับให้แต่ให้แต่เราขยันหมั่นแต่งกิ่งตัด ขยันตัดแต่งกิ่งครับผมก็บ่มีปัญหาครับ เพราะว่าผมก็ขี่รถ มามาเบิ่งแล้วครับผมขี่รถมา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 ดูแล้วครับผม ผมก็เลยแบบเอามาลงเดินเดินไอ้มาดูรายละเอียดจักหน่อยแล้วก็เอามาอธิบาย ให้พี่น้องได้เห็นครับผมว่า เฮ็ดจั่งใดทำจั่งใดครับวางโครงสร้างวางรูปแบบจั่งใดเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดก็เฮ็ดตามแนวคันแนวแนวไอ้พารา ครับผมเฮ็ดก็เฮ็ดปลูกก็อ้อม นี่ครับผม แต่ว่าผมมาเบิ่งแล้วภาพรวมแล้วเบิ่งแล้ว เป็นสวนเกษตรที่สามารถให้เป็นให้ให้เป็นตัวอย่างได้ครับผม เพราะว่าผลผลิตที่เห็นนี่งามอีหลีครับผมสุดยอดยอมรับว่าสวยงามมากมากครับ ถือว่า บ่ผิดหวังครับผมที่ได้มาชมสวนของ ของเถ้าแก่ชัยครับผม ของเฮียชัยร้านชัยโทรทัศน์ จังหวัดสุรินทร์เราครับ ถือว่าได้มาชมได้มีมีความสุขครับผมได้มีโอกาสได้ได้เข้ามาเยี่ยมได้มาดูสวนได้มาชมธรรมชาติได้มาเบิ่งบรรยากาศ ครับ ได้มาเบิ่งอิหยังหลายหลายอย่างครับผม เนาะครับ นี่ครับ อืมครับไผ่ก็งามแรง กล้วยก็งามครับผมกล้วย ปลูกปีที่แล้วว่าซั้น เพราะว่าปลูกปีที่แล้วเพราะที่ดูแลดูแลสวนหม้องนี้ครับดูแลเกษตร ไร่นาสวนผสม ครับ ผมแนมไปใกล้ใกล้กล้วยก็กล้วยก็สิตามแนวนี้ครับกล้วยนี่งามคักเลยพู้น อ้อมนี่เบิดนี่นี่ที่แม่นว่าอันนี้พร้อมกันนี่บ่แม่นน้อยน้อยเดะครับนี่ อู้ผลผลิตนี่ ที่แม่นว่าออกเครือออกหยังพร้อมกันนะครับ นี่ครับ พุ่นครับนกเต็มเลยนกกินปลานกหยังหลายครับ อู้ กล้วยงามคักเลย ปากช่องห้าศูนย์ครับ ไผ่ก็งามครับผม บรรยากาศด้านข้างครับผมบรรยากาศ ว่าสิไปเบิ่งบั้งไฟก็ย้านเขาบ่บ่จัดครับผมเพราะว่าฝนมันฟ้ามืดมันมืดฟ้ามันครึ้ม งามแรงครับอู้ ครับผมผมบ่าวอีสานก็เอามาฝาก ครับผมเอามาฝากพี่น้องส่ำนี้ก็ฝากติดตามผลงานนะครับผมเอามาฝาก กับบรรยากาศไอ้ยาม ยามไอ้เช้าตอนเช้าครับผมช่วงเช้าครับ ครับขอบคุณครับที่ฝากติดตามรับชมครับผม